ผลที่เราจะสังเกตว่าถูกต้องหรือไม่คือความสงบเย็น มันจะมีแต่ความสงบเย็นเกิดขึ้นในจิตมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นตามลำดับ
เพราะฉะนั้นคำแนะนำที่จะให้สำหรับผู้จะฝึกสมาธิก็คือควรหาอาจารย์ฝึกหรือไงครับ
คือควรสมมติว่าจะไม่มีอาจารย์ เพราะไม่สามารถจะไปถึงอาจารย์ได้เนี่ยนะคะ ก็จงหาหนังสือที่แนะนำวิธีการทำสมาธิที่ถูกต้อง ว่าเราควรจะเริ่มทำด้วยอะไร แล้วก็วิธีการทำนั้นก็ควรจะไม่ยึดมั่นถือมั่น เป็นวิธีการปฏิบัติสมาธิที่ไม่ชวนให้ยึดมั่นถือมั่น ถ้าชวนให้ยึดมั่นถือมั่นในความรู้สึกเป็นตัวตนเพิ่มขึ้น ว่าฉันกำลังทำนะ ฉันกำลังปฏิบัตินะ ฉันต้องได้อย่างนี้นะ ก็อยากจะพูดว่ามันเริ่มต้นไม่ถูกซะแล้ว เพราะสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนก็คือ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่พึงยึดมั่นถือมั่น ที่ในภาษาบาลีบอกว่า สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่พึงยึดมั่นถือมั่น แม้แต่ในการทำสมาธิก็ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นในการทำสมาธินั้น ฉะนั้นเมื่อเราจะเริ่มฝึกปฏิบัติจึงฝึกโดยไม่หวัง แต่ฝึกกระทำไปอย่างถูกต้อง ฉะนั้นถ้าหากว่าได้อ่านคำสอนอย่างถูกต้องแล้วเราก็ไม่เป็นไร
ครับ
แล้วก็ฝึกทำไปทีละน้อยละน้อยโดยไม่หวัง ก็เชื่อว่าจะ ได้รับ วิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องขึ้นได้
เพราะฉะนั้นก็จะต้องฝึกบ่อยๆสิครับ
ค่ะฝึกบ่อยๆ
ถึงจะ
แล้วก็ฝึกอย่างถูกต้อง
ครับ
ถ้าฝึกอย่างถูกต้องแล้วแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีอันตรายที่จะเกิดจากการฝึกสมาธิ เพราะว่าจุดมุ่งหมายของการฝึกสมาธิเพื่อให้จิตสงบ ก็ใช้สิ่งนี้เป็นเครื่องสังเกต พอเราฝึกไปจิตสงบความคิดอะไรแทรกแซงไม่ได้ อารมณ์ความรู้สึกต่างๆไม่เกิดขึ้น นี่ก็เป็นการปฏิบัติที่ถูกต้องแล้ว ฉะนั้นถ้าหากว่าเราดำเนินตามทางนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ความเป็นพุทธทาสที่แท้จริงก็ย่อมจะเกิดขึ้นแก่จิต ตามลำดับ โดยเริ่มต้นจากจิตที่มีสัมมาทิฏฐิ รู้ว่าเราเข้าปฏิบัติธรรม ก็เพื่อที่จะให้จิตนี้ผ่อนคลายจากความทุกข์ และมีวิธีใดที่จะช่วยเราก็กระทำด้วยการที่พยายามที่จะหาสิ่งที่มาเป็นเครื่องมือในการผูกจิตให้จิตนั้นอยู่ที่เดียว และอย่างที่เราเคยพูดกันแล้วหลายครั้ง เราก็ใช้วิธีอานาปานสติ คือการใช้ลมหายใจ เพราะการที่จะใช้ลมหายใจเป็นเครื่องมือเพื่อฝึกสมาธินั้น ท่านผู้ชมก็ทราบแล้วว่ามันง่ายมาก เพราะเรามีอยู่กับเนื้อกับตัว เราก็ใช้ลมหายใจนี่แหละ ดูลงไปที่ลมหายใจนี่แหละ ทุกขณะ เรียกว่าเอาจิตผูกอยู่กับลมหายใจ อย่าไปผูกอยู่กับความคิดฟุ้งซ่าน อย่าไปผูกอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ และจิตนั้นก็จะมีแต่ความเย็นยิ่งขึ้นตามลำดับ พร้อมๆกับความที่จะมองเห็นความสามารถที่จะมองเห็นสิ่งที่เป็นสัจธรรมได้ชัดยิ่งขึ้น แล้วก็ความเป็นพุทธทาสที่แท้จริงก็จะค่อยๆเกิดขึ้นในจิตได้อีกด้วย ฉะนั้นก็ถ้าจะสรุปว่าตามคำถามที่ถามแต่ต้นว่าทำอย่างไรจึงจะเป็นพุทธทาสที่แท้จริง อันแรกก็ จงพัฒนาจิตให้มีสัมมาทิฏฐิ และก็ฝึกปฏิบัติตามแนวทางนี้ คือศึกษาในเรื่องของความทุกข์จนกำหนดรู้ แล้วก็หาทางที่จะกำจัดความทุกข์นั้นให้เกิดขึ้นให้ได้ เมื่อใดที่มีความเย็น จิตนั้นมีความเย็น จนสามารถทำจิตนั้นให้เป็นจิตที่อยู่เหนือกรรม แล้วก็สิ้นกรรมได้ นี่แหละคือความเป็นพุทธบริษัท แล้วก็เป็นพุทธทาสที่แท้จริง ก็หวังว่าเราคงจะพยายามนะคะ ถึงแม้ว่าเรายังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะเป็น แต่ถ้าเราเริ่มต้นเดี๋ยวนี้ก็มีหวังที่เราจะทำได้สำเร็จในความเป็นพุทธทาสที่แท้จริง ซึ่งทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเป็นได้อย่างเท่าเทียมกัน สำหรับวันนี้ก็เห็นจะ ควรจะเพียงพอแล้วใช่ไหมคะ ก็ขอให้ธรรมสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน